สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้พี่ปายจะพาทุกคนนะคะไปรับชมแล้วก็รับฟังเรื่องราวเกี่ยวกับเครื่องบินพาณิชย์ของสายการบิน JAL นะคะซึ่งพุ่งชนชนเครื่องบินตรวจการหน่วยยามฝั่งที่เตรียมไปช่วยผู้ประสบภัยเหตุแผ่นดินไหวนะคะซึ่งเหตุการณ์สลดในครั้งนี้เกิดขึ้นเมื่อวานนี้ค่ะก็คือวันที่สองมกราคมล่าสุดนะคะก็คือเป็นเครื่อง Airbus สามร้อยห้าสิบขีดเก้าร้อย นะคะซึ่งเป็นเครื่องบินพาณิชย์ของสายการบิน JAL นั่นเองค่ะเที่ยวบินที่ เจ แอล ห้าหนึ่งหก นะคะบรรทุกผู้โดยสารจากซัปโปโรนะคะเพื่อมาลงที่ destination ของสนามบินฮาเนดะในประเทศญี่ปุ่นนั่นเองค่ะถ้าทุกคนได้รับชมรับฟังใน ทีวีนะคะทุกคนก็จะเห็นเหมือนตอนที่เครื่องบิน land เนี่ยก็จะมีเกิดการเกิดระเบิดขึ้นมานะคะตรงที่ในรันเวย์ค่ะตอนช่วงเครื่องบินของสายการบินพาณิชย์ของ JAL เนี่ย land นะคะแล้วก็ไปชนกับเครื่องบินที่พี่ปาได้บอกไปข้างต้นนะคะซึ่งในกรณีนะคะ เกิดถ้าท่านไหนนะคะเป็นผู้โดยสารที่เดินทางกับเหมือนกับทางสายการบินเนี่ยคืออันดับแรกเลยคือทุกคนจะต้องมีสตินะคะในเหตุการณ์ฉุกเฉินค่ะแล้วก็เหมือนแอร์สจ๊วตเนี่ยเขาจะมีการ train อย่างดีเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นการ evacuate ไม่ว่าจะเป็นทางบกหรือทางน้ำนะคะซึ่งทุกคนนะคะจะต้องเชื่อฟังแอร์แล้วก็ปฏิบัติตามคำสั่งของแอร์นะคะอีกอย่างหนึ่งนะคะก็คือตอนถ้าเราเนี่ยจะ evacuate หรือว่าจะอพยพจากเครื่องบินเนี่ยคือผู้โดยสารทุกท่านเนี่ยไม่สมควรที่จะนำกระเป๋าหรือว่าอะไรต่างๆเนี่ยติดตัวไปนะคะเพราะว่าเราจะต้อง save ชีวิตของตัวเราเองค่ะก็คือเราจะต้องทำยังไงเพื่อออกจากเครื่องบินให้เร็วที่สุดนะคะซึ่งนะคะการที่แอร์หรือสจ๊วตต้องเปิดประตูเครื่องบินเพื่ออพยพผู้โดยสารเนี่ยแอร์สจ๊วตเขาต้องดูภายนอกด้วยนะคะว่าถ้าภายนอกมีไฟแบบระเบิดหรือว่าไฟแบบว่าแบบไหม้แบบเป็นวงกว้างเนี่ยเราก็ไม่สามารถเปิดประตูนั้นได้นะคะเราจะต้องใช้ประตูต่อไปค่ะแต่ในคลิปนี้นะคะพี่ไปขอชมเชยนะคะว่าทุกคนเนี่ยแบบปลอดภัยกันทุกคนเลยสามร้อยเจ็ดสิบเก้าชีวิตแล้วก็สามารถอพยพผู้โดยสารทั้งหมดทั้งไม่ว่าจะเป็นลูกเรือแล้วก็ ผู้โดยสารเนี่ยสามารถอพยพ ออกมาได้ท่วงทันเวลานะคะก็ขอยอมรับเลยแล้วก็อีกอย่างก็ต้องขอแสดงความเสียใจสำหรับ เครื่องบินที่ โดนชนด้วยนะคะต้องต้องขอแสดงความเสียใจเป็นอย่างยิ่งค่ะที่ ทำให้เกิดการสูญเสียครั้งนี้ขึ้นมานะคะเกิดถ้าไงนะคะนี่ก็จะเป็นคลิปสั้นๆนะคะซึ่งเป็นเหตุการณ์ที่เกิดเมื่อวานนะคะตอนประมาณสี่โมงเย็นตอนประมาณเย็นๆนะคะของประเทศญี่ปุ่นค่ะเดี๋ยวเกิดถ้าไงวันนี้พี่ไปขอตัวไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย